สรุปผลบั้งไฟนะครับมื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟบ้านสร้างแป้นนะครับวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับบั้งที่หนึ่งก้องฟ้านะครับสี่ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สองเทพศิริสองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามเทพพนมสามร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สี่อรัญชัยเบิกฟ้าสามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ห้านครเสียมทองสี่ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่หกชัยเบิกฟ้าสามร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เจ็ดจันดีเบิกฟ้าสามร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับ แล้วก็ตามด้วยซอราชวงศ์สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนมีจ๋าวมีผ่านครับ แล้วก็ต่อด้วยยันประเทศไทยสี่ร้อยยี่สิบเก้าคะแนนผ่านครับตามด้วยน้องเจเจสามร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านครับตามด้วยอินซี่ขาวสองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับตามด้วยซีสุธรรมทัวสองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับ ตามด้วยยอด ไอ คิว สี่ร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านครับปู๊ยสุดยอดมากตาพันเปอร์เซ็นต์ผ่านแล้วนะครับสี่ร้อยห้าคะแนนสุดยอดมากๆปรบมือนะครับผมสุดยอดครับตาพันเปอร์เซ็นต์ผ่านเด็กสี่ร้อยเลยนะครับผมปูสีเบิกฟ้านะครับสี่ร้อยแปดคะแนนผ่านนะครับผม ดาวดวงใหม่แตกจาวนะครับผมน่าสิแตกค่าฐานครับสีถนนชัยสามร้อยสี่สิบห้าคะแนนจาวนะครับผมไฟก็ค่อนข้างผ่านหลายเลยกันผ่านมองเห็นเลขสี่ร้อยเป็นว่าเลนเลยครับมือนี้นะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ